นักการเมืองส่ง redem เตรียมปะทะจับตาจลาจล ใครที่ได้ติดตามการเมืองมาโดยตลอดคงจะทราบกันดีการชุมนุมการเมืองไทยเริ่มผุดขึ้นหลายกลุ่มมากมายส่วนกลุ่มหลักที่คอยขับเคลื่อนสาวกสามนิ้วที่น่าจับตามองจะมีด้วยกันสองกลุ่มคือกลุ่มคณะราษฎรและเยาวชนปลดแอกซึ่งก็ชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวของทั้งสองกลุ่มอยู่ภายใต้การเชื่อมโยงของนักการเมืองเพราะแกนนำหลักๆของทั้งสองกลุ่มก็เติบโตมาจากสมาชิกพรรคอนาคตใหม่และหากว่าได้สังเกตทั้งสองกลุ่มจะมีการขับเคลื่อนที่แตกต่างแต่สอดรับกันเยาวชนปลดแอกจะประกาศตัวตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่มอยู่แล้วว่าทุกคนคือแกนนำทุกครั้งที่เยาวชนปลดแอกประกาศนัดเป็นหัวเรือในการชุมนุมจึงมักจะไม่มีการปราศัยแต่ในความเป็นจริงก็ทราบกันดีว่าผู้ก่อตั้งกลุ่มและคนที่รับคำสั่งเพื่อส่งต่อผู้ชุมนุมคือฟอร์ดทัตเทพและอั๋วจุฑาทิพย์แต่ทางด้านของกลุ่มคณะราษฎรชัดเจนว่ามีแกนนำซึ่งหลักๆก็คือเพนกวินพริชชิวารักษ์อานนท์นำพารุ้งปนัสยาไม้ระยองครูใหญ่อรรถพลที่เป็นตัวหลักผลัดเปลี่ยนกันขึ้นนำปราศัยในช่วงที่มีการชุมนุมพีคๆแต่หากว่าสังเกตกันจริงๆทั้งสองกลุ่มจะมีแนวทางขับเคลื่อนที่ค่อนข้างต่างกันชัดเจนกลุ่มคณะราษฎรจะเป็นการชุมนุมในเชิงไม้อ่อนปราศัยเป็นจุดตั้งมั่นน้อยครั้งที่จะเคลื่อนย้ายจึงควบคุมง่ายต่างจากทางด้านของเยาวชนปลดแอกที่ประกาศยกระดับพร้อมเปลี่ยนชื่อเป็น redem ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประกาศชัดเจนว่าไม่มีแกนนำไม่มีการ์ดไม่มีสตาฟไม่มีรถเวทีที่จะรวมศูนย์ความสนใจมีเพียงมวลชนที่จะดูแลกันและกันการชุมนุมส่วนใหญ่ของ redem จึงจะเป็นการประกาศจุดชุมนุมผ่านโซเชียลจุดเด่นที่สำคัญของ redem คือการไม่มีการควบคุมผู้ชุมนุมเพราะไม่มีแกนนำคอยประกาศซึ่งเมื่อย้อนกลับไปในการชุมนุมของ redem ที่ผ่านมาที่ถูกประชาชนจดจำและเริ่มหวาดกลัวม็อบ redem ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณกรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์เรียกได้ว่าการชุมนุมครั้งนี้ถูกยกระดับเป็นจราจรย่อมๆเลยก็ว่าได้เพราะส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน สามสิบสาม รายแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ยี่สิบสาม รายและประชาชน สิบ รายรวมถึงมีสถานที่ราชการและรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคันได้รับความเสียหายจากการถูกทุบทำลายและเผาความรุนแรงของ redem ในวันนั้นเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนทั้งประเทศถึงขนาดที่ทำให้ทางด้านของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลผู้ต้องหาหลบหนีคดี หนึ่งหนึ่ง สอง และถือว่าเป็นศาสดาของกลุ่มผู้ชุมนุมต้องออกมาส่งสัญญาณว่าการจัดชุมนุมโดยไม่มีแกนนำไม่ใช่ไอเดียที่ดีผมคิดว่าควรเลิกชุมนุมกลับบ้านแล้วค่อยว่ากันใหม่ดีกว่าซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่านักการเมืองและนักยุทธศาสตร์ที่คอยชักใยเบื้องหลังสองกลุ่มนี้จะควบคุมการเคลื่อนไหวที่ต่างกันเหมือนใช้ไม้อ่อนและไม้แข็งสลับกันไปเหมือนทฤษฎีตำรวจดีตำรวจเลวเวลาสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งนี้เหยี่ยวข่าววงในก็ได้รับรู้มาว่าในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ทางด้านของเยาวชนปลดแอกหรือ redem ได้ประกาศนัดชุมนุมฉลองการก่อตั้งกลุ่มครบรอบหนึ่งปีซึ่งได้เปิดเผยชัดเจนว่าเตรียมเอาคืนแบบเบิ่มๆจึงเป็นไปได้ว่าการชุมนุมของ redem ในครั้งนี้หลังจากไม่ได้ขยับมานานน่าจะจบลงด้วยการก่อจลาจลอีกครั้งเหมือนที่ผ่านมาเหยี่ยวข่าววงใน รายงานเปิดเบื้องลึกแผนร้ายใช้รุ้งเพนกวินเป็นเหยื่อปลุกสามกีบลุกฮือ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเดินเข้าคุกเหยี่ยวข่าววงในยังคงติดตามเรื่องนัดไต่สวนคำร้องขอเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวของกลุ่มแกนนำคณะราษฎรจำนวน ห้า คนที่ทำผิดเงื่อนไขศาลยังคงขึ้นเวทีปราศัยก่อความวุ่นวายล่าสุดทางด้านของรุ้งปนัสยาก็ได้โพสต์หมายศาลพร้อมกับข้อความว่ารีบเหรอคะกลัวอะไรเหรอคะพี่โดยเท่าที่สังเกตในหมายมีชื่อของเพนกวินพริษฐ์ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเนื่องจากทางด้านของเพนกวินพริษฐ์เป็นหนึ่งในแกนนำที่เคลื่อนไหวขึ้นปราศัยทุกเวลาครั้งนี้ชัดเจนว่าองค์ประกอบครบมีทั้งภาพและวิดีโอปฏิเสธได้ยากแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการเคลื่อนไหวของอานนท์นำพาที่เหยี่ยวข่าววงในได้เคยเปิดเผยมาแล้วว่ามีท่าทีผิดแปลกไปจากเดิมและเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะถนอมตัวต่างจากแกนนำคนอื่นๆและหากย้อนกลับไปดูความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ของอานนท์ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ได้ปล่อยตัวพร้อมเงื่อนไขหลังจากวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำในการนำเสนอไม่มีการโพสต์พาดพิงสถาบันเหมือนก่อนจะถูกฝากขังจะมีเพียงแค่การโพสต์ข้อความในเชิงโจมตีรัฐบาลซึ่งก็สามารถทำได้เป็นปกติเพราะไม่ถือว่าผิดเงื่อนไขศาลเพราะว่าอานนท์นำพาเป็นทนายความจึงรู้ว่าขอบเขตของการโพสต์ต่างๆควรอยู่ที่จุดไหนเพื่อสามารถนำไปต่อสู้ในชั้นศาลได้ต่างจากแกนนำคนอื่นๆที่ยังคงหลงละเลงโพสต์จับจ้วงหมิ่นเมสถาบันมีการขึ้นเวทีปราศัยเข้าข่ายละเมิดเงื่อนไขของศาลชัดเจนอีกทั้งยังเข้าข่ายหมิ่นศาลอีกบ่อยครั้งแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออานนท์รู้อยู่แล้วว่าการกระทำแบบไหนหรือการโพสต์สื่อโซเชียลแบบไหนที่เข้าข่ายผิดเงื่อนไขศาลแต่เหตุใดจึงไม่คิดจะเตือนแกนนำคนอื่นๆหรือการที่ปล่อยให้แกนนำคนอื่นเลยเถิดถึงขั้นละเมิดเงื่อนไขศาลจนต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้งนั่นก็ถือว่าเป็นข้อดีของขบวนการเพราะจะได้ใช้เป็นเงื่อนไข ในการปลุกประชาชนให้ลุกฮือขึ้นเป็นไปตามเงื่อนไขสงครามปฏิวัติใช่หรือไม่ลองจับตาดู ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แกนนำทั้งห้าคนจะกลับเข้าเรือนจำหรือไม่เหยี่ยวข่าววงในรายงาน